ค่ะพาทุกท่านมาที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดกลางคลอง3จังหวัดปทุมธานีนะคะในการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและภูมิภาคประจำปี 2560 ในรอบคัดเลือกระดับจังหวัดปทุมธานีนะคะในรอบแรกของสาย B ในวันนี้ค่ะบางกอกกลาส VC Academy ค่ะลงแข่งขันในนามของโรงเรียนธัญรัตน์นะคะประเดิมเกมแรกพบกับบัวแก้วเกษรค่ะ นี่ค่ะ เสื้อสีส้มกางเกงสีดำนะคะโรงเรียนบัวแก้วเกษร ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับบางกอกกลาส นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่เกมแรกค่ะ จังหวะเซตดีมากนะคะของน้องธีสุดา เซตเตอร์วัยละอ่อนของเรา แหมพยายามขุดค่ะจังหวะนี้แต่ไม่ได้ เสิร์ฟต่อเนื่องค่ะบางกอกกลาสพลิกเน็ตแต่ยังได้อยู่ค่ะ ขึ้นหัวเสาจังหวะนี้บล็อกได้ แหมต้อง รับมา พยายามแก้ไขไปนะคะจังหวะนี้ ยกมาให้กับหัวเสาอีกทีหนึ่งเรียบร้อยค่ะ สายชนทองสุขนะคะคนนี้ ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง อีกหนึ่งคนค่ะ ในวันนี้นะคะทางบัวแก้วเกษรค่อนข้างที่จะมีเกมรับที่ยัง ผิดพลาดอยู่ต่อเนื่องนะคะทำให้ จังหวะบุกอย่างไม่เด็ดขาดค่ะ และเป็นโอกาสของบางกอกกลาสค่ะที่ นี่ค่ะรุกหนักต่อเนื่อง เนี่ยยังรับได้ วิ่งไปค่ะส่งให้ต้องแก้ไขไป แหมยังรับไม่ดีนะคะยังต้อง ปรับกันอีกครั้งหนึ่งแต่แหมไม่ได้ติดเน็ตไป จบเซตแรกค่ะบางกอกกลาส เอาชนะบัวแก้วเกษรไป 25-6 คะแนนนะคะ นี่ค่ะจังหวะหยอด ลงแบบนิ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะน้องสุภาวรรณพามเลิก แหมคนนี้ถือว่าเป็นมือเสิร์ฟที่ ยอดเยี่ยมมากนะคะ จังหวะขึ้นตีลูกนี้แหม ดักไว้ได้ค่ะบางกอกกลาสบล็อกคู่ เหนียวแน่นมากค่ะจังหวะนี้ จังหวะเสิร์ฟต่อเนื่องค่ะบางกอกกลาส ยกให้กับแหมยังได้อยู่ เป็นบอลจังหวะ2นะคะ โอ้โหแต่วิ่งมารับไม่ทันค่ะ เป็นแต้มของบางกอกกลาส รับดีค่ะบอลแรกแหมบอลล้นไปนิดเดียว แต่ว่าก็ยังเอาอยู่หมัดค่ะ จังหวะนี้ของน้องตองทีสุดาจบเกมค่ะ บางกอกกลาสตบเอาชนะบัวแก้วเกษรค่ะไป 2-0 เซตค่ะด้วยคะแนน 25-6 และ 25-6 ค่ะ
ก็โอเคค่ะ โอเคแบบกว่าทุกแมตช์ว่าเราห่างหายจากเกมไปนานก็เข้ามาเป็นแมตช์แรกของ ปีนี้ก็โอเคดี ก็พอใจกับฟอร์มของตัวเองวันนี้ค่ะ แบบเราก็ มีจุดมุ่งหมายในการเสิร์ฟไปมันก็เลยได้ แมตช์หน้าก็เจอกับเทคโนโลยีบุญถาวรค่ะ ไม่เคย เราก็จะไม่ประมาทไม่ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า เราก็จะทำให้เต็มที่ในฟอร์มของเราค่ะ ค่ะ